เรามาหิ้วกลับกันนะคะ หนูไม่ได้หิ้วไปให้นะ เพราะว่าวันนี้มีภารกิจนะ วันนี้มีภารกิจ
10 ตัว 50 บาทเองพี่เอาไปดอง
จะสั่งซื้อไว้ให้แล้วก็มาหิ้วกันจากตลาดพี่ยากันไปนะใครอยากได้บอกมาซื้อให้
10 ตัว 105 บาทพี่ไอ้ 7 ตัว
ขายดีมาก
7 ตัว 7 ตัว 105 บาท
นี่ปูม้าตัวละ 5 บาท
ไอ้นี่ไซส์ ของพี่กี่ตัว
นี่ที่เขากำลังเลือกกระบะตรงข้างหน้าตัวอันนี้คือตัวละ5 บาทนะกระบะข้างหน้าเนี่ยตัวละ5 บาทจะซื้อไปต้มยำทำแกงเอาไปยำเอาไปทำอะไรสารพัดเลยตัวละ5ซื้อไปขายได้เลยนะตัวละ5
ตัวเมียเลยนั่นน่ะ เจ๊
บาทเอง
ไอ้นี้ตัว5 บาทเจ๊
ส่วนกระบะริมสุดนู้นกระบะริมสุดตัวละ15
จ้าขอบคุณค่ะ ของเจ๊กี่ตัว5 ตัว5 5 5 25
นี่ 5 บาท พ่อค้าบอกเบอร์อีกรอบหนึ่งเบอร์อะไรนะ
จ้า
ถ้าคนจะสั่งเบอร์อะไรนะ
081
ค่ะ
8 844 2237
ค่ะ นี่โทรมาสั่งตามนี้เลยนะคะพ่อค้ามาศุกร์เสาร์อาทิตย์
จ้า
ขายดีมากอ่ะจะหมดแล้วอ่ะนี่ไป
50พอเท่าไหร่เจ๊
เดี๋ยวพาไปดูต่อ ขายดีจัดขายดีจัดเหลือเท่านี้แล้วใครจะซื้อรีบบอกมานะตุ๊กจะเดินไปส่วนอื่นแล้วไป
เอา มีตัวเมียนี่พี่ อันนี้ตัวเล็กตัว5 บาทตัวนี้ตัว
บรรยากาศบรรยากาศ ไป อันนี้เป็นคลิปแยกเลยค่ะ เป็นคลิปแยกค่ะ
ตามนั้นนะ